สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเล่นสายอาชีพพ่อค้าใน Red Dead Online นะครับ คือเราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราจบเนื้อเรื่องเปิดของเกมนะครับ ขั้นแรกก็คือเราเปิดช่องไอเทมด้วยการกดปุ่ม B นะครับใน พี ซี เราก็ไปที่จดหมาย จดหมายมันจะชื่อว่า Letter from Cripps นะครับ เมื่อเราจบ cutscene เรียบร้อยนะครับ ตัวไอเทมอัปเกรดมันก็จะอยู่ในแคมป์ให้เราทันทีเลย ในราคา สิบ ทองนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ปกติมันจะอยู่ที่ สิบห้า เมื่อซื้อจบก็สามารถเข้าถึงอาชีพนี้ได้เลย อาชีพนี้จะใช้อยู่ สอง อย่างครับ อย่างแรกจะเป็นวัตถุดิบ ซึ่งเราหาได้จากการล่าสัตว์ครับ แล้วก็เอามาบริจาคให้กับแคมป์ อย่างที่สองจะเป็นเสบียงครับ ก็คือเราซื้อจากโต๊ะได้เลย หรือว่าทำมิชชั่นให้ได้มาฟรีๆนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะถูกนำมาใช้ในการสร้างสินค้าให้เราเอาไปส่งนะครับ เมื่อเราส่งสำเร็จเราก็จะได้เงินในเกมมานะครับ โดยครั้งแรกที่ซื้อโต๊ะเนี่ยครับ มันจะมีมิชชั่นสอนให้เราขโมยวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาที่แคมป์ คือถ้าเราทำภารกิจตรงนี้จบเราก็จะได้วัตถุดิบมาจำนวนหนึ่งฟรีๆไปเลย เพื่อสร้างสินค้าให้กับแคมป์ในช่วงแรกของเกมนะครับ หลังจากทำจบเรียบร้อยก็ระหว่างนี้เราก็รอทำมิชชั่นอื่นๆ ฆ่าเวลาไปครับ รอจนเสบียงหมดเราก็ค่อยกลับไปเติม